นี่เขาแต่งตัวแบบญี่ปุ่นมากนะ ญี่ปุ่นนิใจ
อยากได้ตัวเนี้ย ไม่ใช่ อยากได้ตัวเนี้ย ใครมือดี ไม่น่าใช่
อันนี้เป็นผลไม้หรืออะไร
ผลไม้
ก็เหมือนที่หนูซื้อไปนี่ใช่
เขาอยากได้ลายอื่นอ่ะดิ
ไม่เอาแบบ เอาเหรอถ้า มันจะลายซ้ำหรือเปล่าไหนเอาอันนี้เหรอ เอาไว้เปลี่ยนเหรอ จุ่มเลยดิลูก อ่ะพี่นี้แกะก่อน พี่นมอ๋อพี่นมอยู่ที่พ่อด้วยใช่ไหม
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่
อ้าวมีแบบถุงด้วยเหรอซื้อตอนไหนเนี่ย ว่าทำไมมันเยอะอ่ะ
ทำไมมีเยอะจังอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะไม่แฟร์เลยนี้ แย่มาก
อ่ะพี่นี้แกก่อนมันคือตัวอะไรอ่ะ
Secret
ซองนึงมันได้หลายอันเหรอ
Secret เหรอ ไม่ ไม่ใช่ธรรมดา
โค้กหมดโค้กหมด ไหนได้อะไร
ได้ตัวจิ๋ว
ตัวจิ๋วอ่ะ
แล้วก็ ปีเตอร์แพน ความง่าย
ทำไมตัวมันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นโมเดล ไหว อ่ะมา
Secret แอนนา
ไหนวาง วางมาพี่
ว้าย
อ่ะ
สามตัวเลยอ่ะ
มาวางเนี่ยพ่อ กินน้ำมาลูก พ่อเดี๋ยวถ่ายคลิปให้หน่อยเดี๋ยววงถ่ายรวมๆไหนอะแม่ไม่เห็นเลยอะ อันนี้ ว้าว <laughs> ทำไมหน้าอย่างนั้นไหนดูใกล้ๆ
ไม่อยากได้ตอนนี้ที่สุดแล้ว
ไหนได้ดูซิ
แกะยังไง
น่ารักดีออกเรา
หนูไม่ชอบสีเขียว ทำไมหนูต้องได้แต่สีเขียว
อันนี้เหมือนกันใช่ไหมเหมือนอย่าบอกว่าใต้ถึงเหมือนกันนะ
ไม่บล็อกเดียวกันเหมือนกันไม่ได้
ทีนี้อยากได้สีตัวไหน
ตัวไหนก็ได้
แลกกันไหม
ที่อยากได้
แลกกันไหม ไม่อยากได้สีเขียวแล้วหนูได้แต่
ผมน่าจะได้
ไหนอยากได้ตัวไหน
หมูไม่ก็อะไรสักอย่าง
หมู หมูสีอะไรอ่ะ
ไม่รู้
หมูป่ะ
ไม่ได้
แลกกันไหม
ช้าง
ช้างเหรอ แลกเปล่าเอาไง เอาไง
ก็ได้
เอ๊ะ
คุณเจ็บด้วยเราขอ
หนูไม่ได้สีเขียวหนูก็ดีใจแล้ว
อ่ะ
จอยบี้ผมรู้แล้วว่าออกัสวันเกิดเขาอยากได้อะไร
ได้อะไร
เขาอยากได้
อยู่นี่ มันไปเปลี่ยนได้ไง
ไหนหันมาสิ พี่โนหันมาหน่อย โอ้หันหลังสิ โอ้โหโอเค
เอาไอ้นั่น ในนี้ของนานี้มีอันนี้ แกะไปเลย
อยากได้ตัวไหนอันเนี้ย
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่อุ้ยเหมือนประหลัดเลยประหลัดก็อยากได้สตรอเบอรี่
หนูอยากได้เชอร์รี่
ไม่ได้น่าจะได้ ไปก่อน
ได้อะไร อยากได้เชอร์รี่อะไร
ก็ได้เชอรี่
เขียว
ว้าย
รอเล่น
เชอรี่เหรอ
ก็เชอรี่ใช่
หนูอยากได้เชอร์รี่แล้วหนูส่งแล้วหนูได้เมลอน
โอ้ย
อ้อ
ไหนดูดิพี่นี้แม่ยังไม่เห็นเลย
ขอบคุณมากนะนี้
โอ้ยน่ารักอ่ะ
หนูอยากได้เชอร์รี่เนี่ย
โอ้ยเชอรี่น่ารัก
หนูอยากได้เชอร์รี่หนูได้เมลอนหนูอยากได้
พี่นี้อยากได้มาเชอรี่
แค่
อยากได้
อยากได้สีชมพูกับม่วง
ชมพูกับม่วง
ไม่เอาเขียวไม่เอาเขียว
โอเค
ได้เขียวแน่
<laughs> ชมพูกับม่วง
การ์ดมันอยู่ข้างบนพ่อเอาการ์ดไป ไม่ได้แม่
ชมพูกับม่วง
แกะยังไงอ่ะ
ด้านข้างมีเปล่า
โอ้โห ไม่ได้เลย
น่ารักไหนมาใกล้ๆหน่อย
พวงกุญแจ
ไหน มันคือตัวอะไรนี้
กระต่ายแหละ
งองแงงงองแงงอ่ะ
มันก็เหมือนกัน
หนูอยากได้อะไรอันเนี้ย
ได้หมด
ได้หมดเหรอ
ได้สีเขียว
โอ้ยน่ารัก
อุ้ยน่ารักอ่ะ แล้วนี่มันติดยังไงอ่ะ
ไม่ติดอันนี้ตั้งโชว์เฉย
จะเปลี่ยนได้
อ้าวมันหมุนหัวเปลี่ยนได้ไหมเหรอ
มันเปลี่ยน
เราหัวเราไปเปลี่ยนได้
ได้
อ้าวเราไหนเปลี่ยนให้ดูหน่อยดิ
มันต้องกลับไปทำที่บ้าน
อ่า
มือเน่ามาแล้ว ได้ไม่ดีห้ามโทษหนูหนูไม่ได้หยิบตัวนี้มา
ฉันกิน
โอ้ยน่ารัก
ตัวหน้าเปล่า
อ๋อมีโอเค
น่ารัก
ใช่ไหมมันใช่ตัวนี้ไหม
ใช
ตอนนี้ดูถือ
่
ถือแอปเปิลถือแอปเปิล โอ้ยนี่ น่าสงสารเขานะคะ เขาแกะมาแล้วเหรอ อ๋อมันเปิด ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่มีการ์ด
ผมรู้แล้วว่าได้
ไม่มี
ตัวนี้แน่
special
Special color นะสีพิเศษ
ล้อเล่นไม่ได้ แกะไม่ออกเลย
มาแกะให้
พ่อช่วย
แกะให้ไหม
เขาแค่ฉีกอะให้เขาเปิดเอง อ่ะ
นี่ไง
ไม่ได้ special color สีพิเศษ
เอาเหรอ
นี่พิเศษแล้วเหรอ
ใช่สีพิเศษ
ไหน สิ
สีพิเศษ
ว้าว
เหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนไอ้ชาดู
น่ารักอ่ะ
แม่ติดด้วยดิ